อีรอตกา ตำนานเก่าแก่จากทะเลเหนือเล่าถึงปีศาจรูปร่างคล้ายปูทะเลมหึมา ผู้คนเรียกมันว่าอีรอตกา ร่างกายมันสูงเท่าภูเขา กระดองหนาทึบปกคลุมไปด้วยดวงตาสีฟ้านับพัน ที่เรืองแสงราวกับท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่ละดวงตาขยับพร้อมกัน เหมือนกำลังจับจ้องเรือเล็กๆของมนุษย์ นักเดินเรือเล่าว่าเมื่อเข้าใกล้เขตของมัน จะได้ยินเสียงกระซิบในหัว เป็นเสียงนับเลขถอยหลังซ้ำไปซ้ำมาไม่สิ้นสุด หลายคนเริ่มเสียสติ ตะโกน ด่าทอ หรือกระโดดทะเลหายไปเอง ก่อนที่ก้ามยักษ์ของอีรอตกาจะโผล่ขึ้นกลางพายุ ฟาดเรือแตกกระจาย ราวกับของเล่นไม้ บางครั้งเรือทั้งลำถูกกลืนหายไปใต้คลื่นในเสี้ยววินาที เหลือเพียงเสียงนับเลขที่ยังคงสะท้อนอยู่ในหัวผู้รอดชีวิตตลอดกาล และทุกครั้งที่มีคนเอ่ยชื่อนี้ คลื่นทะเลก็มักจะซัดแรงขึ้น ราวกับมันยังเฝ้าฟังอยู่เสมอ เนอร์วัสอีท ในเหมืองร้างยุโรปตะวันออก มีเรื่องเล่าถึงสิ่งมีชีวิตร่างสูงโหย่งไร้ไฟหน้า ผู้คนขนานนามว่าเนอร์วัสอีท สิ่งเดียวที่มันมีแทนใบหน้าคือปากยักษ์เต็มไปด้วยฟันคมซ้อนเป็นชั้นลึก เมื่อตัวมันอ้าปาก ความเงียบจะเข้าครอบงำ เหมือนโลกทั้งใบหยุดส่งเสียง มนุษย์ที่เผชิญหน้าจะรู้สึกเหมือนพลังชีวิตถูกดูดออกจากร่าง ดวงตาขาวโพลน ก่อนจะถูกฉีกเป็นเศษเนื้อ เรื่องเล่าจากคนงานที่รอดกลับมาเล่าว่า ในความมืดก่อนมันปรากฏ จะมีเสียงเล็บข่วนหินยาวๆก้องสะท้อนอยู่ในอุโมงค์ และเมื่อเสียงนั้นใกล้เข้ามา ไม่มีใครสามารถหนีรอดได้ มีเพียงรอยเลือดที่ซึมบนผนังหิน ซึ่งยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ ดรูวอก ใจกลางทะเลทรายซาฮารามีเรื่องเล่าของนักเดินทางที่หายสาบสูญพร้อมคาราวานทั้งขบวน พวกเขาก้าวเข้าสู่เงามืดที่ไม่ควรมีอยู่ในกลางทะเลทราย ผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่คนเล่าว่า พวกเขาเห็นร่างมนุษย์บิดเบี้ยว แขนขายาวผิดสัดส่วน คลานบนผืนทรายราวกับเงาที่มีชีวิต สิ่งนั้นคือดรูวอก มันซ่อนตัวในเงามืดและลากทุกสิ่งหายเข้าไปในความมืดมิดที่ไม่มีวันหวนกลับมา หลักฐานเดียวที่เหลือไว้คือรอยเท้าที่หยุดลงกระทันหันตรงขอบเงา และเครื่องใช้ที่ถูกทิ้งไว้เหมือนเจ้าของมันถูกกลืนหายไปในพริบตา นักบวชบางคนกล่าวว่าดรูวอกคือเงาของดวงอาทิตย์เอง ที่แปลเปลี่ยนเป็นปีศาจเพื่อลงโทษมนุษย์ที่บุกรุกแดนต้องห้าม โกลนมอส ในป่าลึกของรัสเซียมีเงาแมลงปีกใหญ่ปรากฏขึ้นในคืนเดือนมืด ชาวบ้านเรียกมันว่าโกลมอส ร่างของมันสูงเท่าตึกสามชั้น ปีกใหญ่กว้างส่งเสียงกรีดร้องแทนเสียงกระพือ และดวงตาสีแดงสองดวงส่องสว่างกลางความมืด เรื่องเล่าบอกว่ามันไม่ฆ่ามนุษย์โดยตรง แต่การปรากฏตัวของมันคือสัญญาณหายนะ ไม่กี่วันหลังจากมีคนเห็นโกลมอส หมู่บ้านก็ถูกน้ำท่วมใหญ่ ไฟป่า หรือโรคภัยระบาดที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปทั้งชุมชน และทุกครั้งที่ใครเผลอสบตากับมัน พวกเขามักจะเห็นภาพความตายของตัวเองล่วงหน้า และมักจะตายด้วยเหตุการณ์เดียวกับภาพที่เห็นโดยไม่มีข้อยกเว้นเสมอ ไครส์ซารอน ใต้ธารน้ำแข็งกรีนแลนด์มีสิ่งที่ชาวประมงไม่กล้าเอ่ยชื่อ มันคือไครซารอน ปีศาจแห่งหนวดดำมหึมาที่พันกันเหมือนป่าใต้ทะเล หนวดของมันสามารถเจาะทะลุน้ำแข็งหนา แล้วคว้าทุกสิ่งที่อยู่เหนือน้ำแข็ง หนึ่งในเรื่องเล่าที่โด่งดังคือการหายไปของเรือสำรวจทั้งลำ หนวดนับสิบเส้นพุ่งขึ้นมาจากพื้นน้ำแข็ง โอบรัดตัวเรืออย่างง่ายดายก่อนดึงทุกชีวิตลงสู่ทะเลลึกโดยไม่มีเสียงกรีดร้องใด ๆ เล็ดลอดออกมาอีกเลย และจนถึงปัจจุบันยังมีช่องน้ำแข็งบางแห่งที่ถูกเล่าต่อว่าเป็นประตูลงสู่ร่างมันโดยตรงอีกด้วย อากูลอน ภายในห้องสมุดโบราณของอียิปต์มีบันทึกที่ห้ามผู้ใดเปิดอ่าน เพราะมันเกี่ยวกับอากูลอน สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่เนื้อหนัง หากแต่ร่างกายเกิดจากหนังสือและหน้าประกาศพันกันเป็นรูปร่างประหลาด มันจะปรากฏทุกครั้งที่มีคนอ่านตำราเก่าแก่เกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ หน้าประกาศจะแปรเปลี่ยนเป็นดวงตาและปากนับไม่ถ้วน ก่อนจะพุ่งเข้ากลืนกินความทรงจำของผู้ที่เปิดมัน ผู้เคราะห์ร้ายจะกลายเป็นร่างไร้วิญญาณที่เดินได้ แต่ไม่มีความทรงจำใดๆหลงเหลืออยู่ เรื่องเล่ากล่าวว่าหนังสือบางเล่มยังคงเคลื่อนไหวเบาๆแม้ไม่มีใครสัมผัส
เฟนดรอส ตำนานจากบึงโคลนในแอฟริกาเล่าถึงงูยักษ์ที่ไม่ได้มีแค่หัวเดียว แต่มันมีหัวซ้อนกันขึ้นไปเหมือนหอคอย มนุษย์ขนานนามว่ามันคือเฟนดรอส แต่ละหัวส่งเสียงกรีดร้องแหลมสูงจนพื้นดินสั่นสะเทือน และกระดูกของผู้ได้ยินสั่นไหว มันปรากฏขึ้นในคืนพระจันทร์เต็มดวง และทุกหมู่บ้านที่มันผ่าน จะถูกกลืนลงใต้โคลนทั้งหมู่บ้าน ไม่มีสิ่งใดเหลือไว้ นอกจากเสียงกรีดร้องสะท้อนลอยอยู่ในอากาศราวกับคำสาป และจนถึงวันนี้ยังมีพื้นที่บึงกว้างที่เงียบเกินปกติ เชื่อกันว่าคือร่างนอนหลับของมันที่ยังไม่ตื่น คาทูลอส คาทูลอสถูกขนานนามว่าเป็นเงาของเทพโบราณ มันมีรูปร่างคล้ายเสือดำมหึมา แต่ทั่วลำตัวมีแขนมนุษย์โผล่ออกมานับร้อย แต่ละแขนดิ้นรนไขว่คว้าสิ่งรอบตัวอย่างไม่หยุดหย่อน เมื่อมันพุ่งผ่านเมือง แขนเหล่านั้นจะฉีกทุกสิ่งที่ขวางหน้า ทั้งกำแพง อาคาร หรือร่างมนุษย์ กลายเป็นเพียงซากปรักหักพังในเวลาไม่กี่ลมหายใจ เรื่องเล่าว่าเมื่อเงาดำรูปร่างเสือวิ่งผ่าน แม้แต่แสงตะวันยังถูกกลืนหายไปชั่วขณะ และคืนวันนั้น ทั้งเมืองมืดสนิทราวกับโลกถูกลืมเลือน โอคานอส ภูเขาไฟในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เล่าว่ามีปีศาจที่อาศัยอยู่ใต้ลาวา ร่างกายมหึมาเหมือนยักษ์ที่ผิวหนังคือหินแตกเป็นรอย และทุกช่องรอยร้าว มีเปลวเพลิงลุกโชนอยู่ภายใน เมื่อภูเขาไฟประทุ ผู้คนจะเห็นร่างของโอคานอสก้าวขึ้นมาจากเปลวเพลิงสู่เทียบท้องฟ้า มันจับก้อนหินยักษ์เหวี่ยงใส่หมู่บ้าน ทำให้พื้นที่ทั้งหมดกลายเป็นเพียงเถ้าถ่าน และเมื่อมันหายกลับลงไปในลาวา ก็เหลือเพียงภูเขาไฟที่ยังเดือดพล่านไม่หยุด หลายคนเชื่อว่าการประทุทุกครั้ง คือการหายใจของมันที่ยังไม่ตาย ซาลินทอส กลางมหาสมุทรแปซิฟิก มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหมอกหนาที่ปกคลุมทะเลในยามค่ำคืน เรือประมงที่เข้าไปในหมอกนั้นมักหายสาบสูญ ผู้รอดชีวิตเล่าถึงเงาร่างมหึมาคล้ายวาฬ แต่หัวกลับบิดเบียวเป็นใบหน้ามนุษย์ยักษ์ ปากใหญ่ฉีกยาวจนถึงหู เมื่อมันร้อง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่คือเสียงกรีดร้องของผู้คนนับไม่ถ้วนที่เคยตายกลางทะเล เรือทั้งลำถูกกลืนหายไป พร้อมเสียงโหยหวน เหลือเพียงทะเลเงียบสงัดกับหมอกหนาที่ไม่เคยจางหาย และทุกครั้งที่หมอกนั้นปรากฏ มีคนเล่าว่าได้ยินเสียงเรียกชื่อของตนแว่วอยู่ในสายลม